อ่าอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับสวัสดีครับมามามากำลังเห็ดกับเขา
พบกันอีกครั้งนะครับ ยามเย็นๆนะครับ กับสุขใจอิสานบ้านนา มาแล้วครับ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  <laughs> มักตำบ่เจ้า
โอ้ยตำเนาะตำพริกเนี่ย
ฮะ
ตำตำเสาตำแรงตัว
โอ้ยเนาะคนมักเนาะอ๋อ
เฮ็ดจังไดล่ะ
สิเฮ็ดเมนูอิหยังมื้อนี้
ว่าสิออมไก่ใส่มะระนี่แหละมะระมันสิแห้งหมดแล้ว
บ่ออมไก่ออมไก่บ่
แห้งมันหลายมื้อแล้วหนูก็บ่ได้จักเที่ยเลยสิเอาออมไก่แทน
เฮ้ย บ่ได้ไปดักเนาะ
ไปดักไว้อยู่พยายามยามมื้อเช้าก็ซื้อหรือคือเก่าอยู่
เอามื้อนั่นล่ะ
ฮะ
หนูทองขาวล่ะ ไปไสล่ะ
เอาอัดถังน้ำแข็งไว้ท่าหาได้อีกจักโตซั่นนี่จั่งสิเฮ็ด
โอ้ย ต้องคอยไปอันเขาเอิ้นว่าหยังไปเบิกฤกษ์ก่อนเนาะ
อืม
ถึงได้
จั่งสิได้บ่
เออคันคอยบ่บ่บ่เบิกฤกษ์นี่บ่ได้เลย คืออยู่ขอนแก่นนี่แหม
เออคืออยู่ขอนแก่นบ่
ไปไสเจ้าหมู่เจ้าไปดักจักมือล่ะบ่ติดเลย
โอ้ยบ่ บ่เป็นสี่มื้อพู้นบ่
เออพอค่อยไป <laughs> ได้เลยบัดนี้เนาะโอ้ยยอมเว้ย
มามาตะเมามาตำอยู่บาดนั่นนี่
เอา
ไปสับไก่บ่
ตำพริกครับเขาเรียกพริกแกงเนาะ
ครับ
ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหยังก็ใส่กระเทียมหอมหอม
ใส่ให้หมดจ้อยแม่หมด
หอมกระเทียม
มีอะไรใส่ให้หมด
พบกันคือเก้าอยู่ให้อยู่นะคือเก้านี่อยู่ให้อยู่นะคือเก้าเด้อครับ พบกับสองหนุ่มแฝดนะครับ มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้จากทุ่มเลยนี่หนึ่งทุ่มแล้วเนาะเพิ่งได้เฮ็ดกับข้าวเด้อครับ ไก่เอ้ามีตับอีหยังวะ
มันเหลือมันเหลือ
ตับหมู
อืมละเอียดรวมมิตรเลย
โอ้ยเนาะไก่กับหมูติ
อืม
หมูนำติ
อันนี้สิอันนี้สิทอด
อ๋อตับเอามาเฮ็ดหยังมื้อนั้น
ฮะเอามาว่าสิย่างน่ะบัดลืมกินลืมย่างกิน
โอ้สิเฮ็ดตับหวานเนาะ
หรือสิย่างเอาเนาะ
บ่ฮู้แล้วแต่เฮ็ดจั่งใด
ย่างเอาก็คือดีเนาะ
เฮ็ดอิหยังล่ะทอดได้บ่หรือย่าง
ทอดมันก็สิแข็งนะ
ลวก
ย่างเอาย่างครับ
หมูหมูทอดไก่อ่อมไก่ เอา โอเค เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอชมตอนต่อไป
ชมตอนต่อไปนะครับ อ๋อหอมแล้วหอมแล้ว
หอมไปหอมไปเบิ่งก่อนเปื่อยไป
หอม หอมแล้วครับหอมแล้ว
โอ
โอ้
กำลังเปื่อยกำลังเปื่อย
้
พักไปเปื่อยจักหน่อยก่อน
โอ้หอมดัง เตะเตะจมูกเลย
เอ้ยลองมึงเสร็จแล้ว
อืม ออมออมออม
อืมออมไก่ออมไก่
แกงออม
เดี๋ยว
แสบแสบคือเกาครับ สองเมนูบ่มานี่
สองสามกับตะบัน
อืมโอ้
อย่ามันเสียก่อน
อันนี้เออ
จงไว้เฮ็ด
ทอดหมูเนาะ
กับเขาวนั่นมื้ออื่นนำ
ครัวชาวทุ่ง
ห่อน
เอาเมนูที่สองครับ
เออ
ทอดหมูป่ะ
ทอดหมู
อ่า พ่อครัวยามดึก เมนูแรกผ่านไปนะครับ
ทั้งล่างทั้งล่าง
อ๋อ อันนี้ต้มไก่ยังเหลือติเนาะ
อืมต้มไก่ยังเหลือ
ต้มไก่นี่ครับ เรียบร้อยโอ้ควันฟุ้งเลย ฟุ้งฟุ้งโอ้ยหอม
เดี๋ยวให้เย็นให้เย็นจักหน่อยก่อนใส่ข้าวคั่ว
หอมแซ่บแซ่บครับ นะ สักครู่สักครู่เนาะ
ครับสักครู่สักครู่เห็นบ่เห็นบ่
อ่า
เห็นหูบ่เห็นหูบ่
เมนู
อันนี้ย่างตับหวานครับตับหวาน
ตับหวานไฟคือ ไฟบ่แห้งเนาะ มันบ่มันหวานหรือมันสิแข็งบ่ฮู้เด้อนี่
เดี๋ยวไปพุ่นเนาะ เอาไปพุ่นเนาะ
โอ้ย โอ้ยเนาะ
ย่าง
เอาแบบนี้เลย
ย่างแม่ห้วย
โอ้ว่าจะอันนี้ข้าว
เอา
นั่นแหละ
นี่ครับย่างแบบนี้เลยครับไฟแบบ
อย่าไฟหนีมันสิไหม
ไฟฟืนฟืนไฟ
ย่างหนีเสือมันสิไหมที่เราเมา
เนาะ นี่ย่างหอดคนก็ย่างได้นี่
เฮ้ยสุกเลยแล้ว
อ่ะ
มีทอดเมียเนาะ
มาเด้อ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  โอ้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าว โอ้
มานะ
อันนี้คือหอมใช่ปะ นี่ครับ ตับหวาน ตับหวานหมูทอด ชิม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 
เฮ้ยพัก
แซ่บคือเก่า
แซ่บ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 
กินยามไหน
แซ่บย่ำนั่น
<laughs> อ่าอ่าอ่า อมอมไก่ต้มไก่ น้ำพริก ยังปลาทู
มาชู
มันคือปลาทู
อันนี้
ทอดทอดหมูครับตับหวาน
ทอดทอดหมูกับตับหวาน
อืม
กินยามใด
เสพยำนั่น
<laughs> สุขใจสุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ มาพบมาพ้อกันเด้อครับนี่
มาเด้อมาเด้อ
จักทุ่มแล้วนี่
สองกัว
ช่องแล้วบ่
ครับ
โอ้กินดึกเด้อมื้อนี้เนาะ อ่ะ เฮ็ดจังไดล่ะ เช้าก็เก้าโมงสิบโมงแล้ว
อืม
หน้าหนาวเนาะ
หนาวหนาว
แซ่บๆคือเก่าเด้อครับ
ลงมาแล้ว
มาแล้ว
ลงพลึกรอนะ
แซ่บข้าวแซ่บ
เย็นจ่อยๆมาเลย
แซ่บครับ
แซ่บ
อืม เป็นยังไงวะ เกิดมาพร้อมกันแต่ว่า เบิ่งหัวเด้อครับ แฟนพี่แฟนน้องบ่ เลยจะนะ
เดี๋ยวเพื่อนไปเปลี่ยนหลังคา เดี๋ยวเพื่อนไปเปลี่ยนหลังคา
นะครับเอาสีแดงเลย เอา
อยู่ตามป่าต้องสีเขียวแล้ว
ใส่สีเขียวเนาะ
แม่นแล้ววะ
อืม
อ่าคือนกหัวควนเลย กินผัก มีวิตามิน แม่นปะ นี่ครับ
อิ่มแล้วนะ
แซ่บๆครับแซ่บๆเมนู ทุกมื้อต้องมีผัก เมื่อตอนไปอยู่ภาคใต้เนี่ย ผัก แต่ละมื้อ ไม่ต่ำกว่าห้าชนิดไม่รู้ไปเอาผักมาจากไหนครับ แต่ว่าภาคใต้มันสมบูรณ์ดีเลยเนาะ
อืม
ผักป่าผักหนังผัก
ผักมันเยอะ
อืม
ภาคใต้
ฉันชอบกินเนาะ แกงอะไรเขาอะ ขมิ้นเหลือง
อีกไหม
แกงทีละหม้อใหญ่ๆนี่ก็อุ่น
โอ้เสียบเลย
กินไปงั้นน่ะ
เข้มข้นจ้ะแกงภาคใต้
อืม
ถึงพริกถึงขิงนะ
ขมิ้นเหลืองเลย
นี่จ้ะ บ้างเนาะ ยกเลย
จะตายจะรวดป่ะ
ตายยัง
โอ้ย
เดี๋ยวมึงขี้ชัดตักไว้เหรอ ขี้ใหญ่
เมื่อตอนกลางวันกินไปแล้วข้างหนึ่ง อืมตอนเย็น กินอีกข้างให้มันตามกัน อืม ฮะ แซ่บๆครับ ขออนุญาตท่านผู้ชม พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อืมบ่ทันเด้อบ่ทันเด้อ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บาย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 จุ๊บจุ๊บ สู้ครับสู้คือเก่าครับ สู้ครับสู้ <laughs>
จะมา